ตอนนี้เพื่อนๆชาวหนุกหนานมาถึงบ้านอาจารย์หนูแก่งคอยแล้วนะครับอาจารย์หนูครับหัวหน้าทริปวันนี้ช่วย
ยินดีต้อนรับมากครับ
จะดูตัวด้วยบอกเลยวะ
พูดถึงเพื่อนๆหน่อยครับ
วันนี้มีความสุขมากครับเพื่อนๆมาร่วมกลุ่มกันเยอะแยะ วันนี้หนูอาจารย์ จะแจกแล้วครับ
อาจารย์หนูวันนี้พาไปเส้นทางไหนครับหรือว่าต้องถามโปรช้างครับ
ก็คงจะขึ้นอุโมงค์ต้น ช่องเขาขาดอุโมงค์ต้นไม้อะครับ
เอาให้โปรช้างอธิบายหน่อยนะ
เดี๋ยวอธิบายโปรช้างครับโปรช้างอธิบายเส้นทางหน่อย
โปรช้างอธิบายหน่อย นี่แหละครับคนนำทางทริปนี้ครับ
อ๋อครับ เส้นทางก็ออกจากแก่งคอยขึ้นเขาขาดนะครับ
ครับ ครับ
ก็ระยะทางจากนี้ไปเขาขาดก็น่าอยู่ประมาณสัก 20 โลนะครับ
จุดแรกเราจะพักที่ไหนครับโปรช้าง
จุดแรกก็คงไปเจอกันที่สามแยกซ้ายไปรับพัสลาขวาไปอุโมงค์ต้นไม้
อ่า อ่า
คงจะคอยตรงสามแยกตรงนั้น
อ่า
ก่อนที่ขึ้นอุโมงค์ต้นไม้
ครับ
นะครับแล้วที่นี่ก็ตัวใครตัวมันบนอุโมงค์ต้นไม้นะครับหลังจากนั้นก็ไปที่ไร่สินทวีที่มวกเหล็ก
แล้วเดี๋ยว และสินทวีเหมือนเดิมที่เป็นข้าวนะที่กินข้าวคราวที่แล้วนะ
ครับอีก ใช่ครับ ใช่
แล้วก็วนกลับนะ
ใช่ครับกลับทางเดิมก็ประมาณสักไม่น่าเกิน95โลนะครับ
โอ้เล่นไม่พักเลย ไปปีที่แล้วมันล่อไป130 โลไม่ใช่เหรอ
อ๋อ เมื่อวานมันวนนี่ครับครั้งที่แล้วมันเป็น
วงกลม
ไปแล้วหลงแล้วก็หลงไปแล้วหลง
วงกลมครับ ก็เลยแกล้งหลงกันไปอีกสัก30โล
ครับ
ปีนี้คงไม่แกล้งหลงแล้วครับ
ไม่แกล้งหลงนะ
เก่งเก่ง
เดี๋ยวขอเสียงปลาโซยหน่อยครับขอเสียงปลาโซยหน่อยครับ
เพราะมีหลายขา
ครับผมครับผมสู้สู้สู้
ปลาโซยผู้ที่ว่าเอาเป่าหน่อยเป่าหน่อย
สู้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 
นี่ครับอาสวย่ตีรามินทาเราเองครับ
นี ไลน์สอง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 ไลน์สู้สู้สู้
อะไรสองไลค์เลยนะ กดทีหนึ่งสองไลค์
สองไลน์สองไลน์
ไลค์เดียวเล็กๆเด็กๆโอ้โห
นี่โทษ นี่นะโทษ นี่นะโทษนี่นะโทษ
มากันเพียบเลยครับ
นี่นะโทษ
อันนี้อยากบังโจ้เราเองครับบังโจ้ขา
นี่ตัว
เก๋าตัวลิงครับ
เจเจเจนี่
ขาเก๋าตัวลิงครับ
เจเจ
น้องเอการไฟฟ้าครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> ประชวน
นะชวนนะชวนป่าชวน
นี่วันนี้ลูกชายหายไปไหนครับ
ลูกชายไปแจกของ
แจกของ มากเลยแหละครับแจก
แจก ของงานบริษัทครับ
ของบริจาค
มาไม่ได้
ให้นักเรียนนะ ครับ อ้าวเยวิท
ครับผม
มีอะไรฝากถึงพี่บ๊อกบ้างนอนค้างที่นี่ใช่ไหม
อ้าว พี่ป๊อกคืนนี้ตามมานะรออยู่
โอเคโอเค
จะเท่าไหร่
ล้อหมุนล้อหมุน
มันจะสักเท่าไหร่
ครับ มันจะสักเท่าไหร่โธ
เอเวสลองบ่อกที่ว่าพี่ที่ตามมาพี่โอ่ง
ครับ
ลุงโอ่งเดี๋ยวตามมาลุงโอ่งเดี๋ยวตามมา
ตามมาคืนนี้เลยเหรอโอ้โหอาจารย์แจ็คด้วยเปล่า
แต่แจ็คไม่มา
อ๋อไม่มานะโอเคเดี๋ยวล้อหมุนแล้วนะครับเดี๋ยวเราถ่ายทำตอนปั่นกันดี
ครับ
เฮียวิทย์นี่ยังไม่ทันออกถึงไหนเลยนัดอินทนนท์แล้วครับ เฮียวิทย์กะจะเอารถตู้ขึ้นหรือเอาจักรยานขึ้น
ตู้ขึ้นจักรยานใส่รถตู้
แต่วันนี้ลมแรงมากเลยครับเนี่ยออกสตาร์ท ต้องเจอกับลมหนาวที่เย็น แล้วก็ค่อนข้างจะแรงน่าดู เส้นทางวันนี้นำทัพโดยเสือช้าง
มีเดิมพันนะมีเดิมพันนะดอยนนท์อ่ะ
อาสวยมีเดิมพันใช่ไหมปีนี้
เดิมพันนะดอยนนท์นะ
เอาได้
จัดไปรถอะไรก็ได้
รถอะไรเหรอเอารถยนต์
รถอะไรก็ได้ ได้หมดได้หมดพาทุกคน
อากาศเย็นดีจริงๆลมค่อนข้างแรง ตอนนี้ก็ยังเกาะกลุ่มกันอยู่ ระหว่าง หมอบ6ตัวลิง6จบเกมปิดทริปต้องรับรางวัลละ ว่าหมอบสามารถน็อก ทัวริงได้หรือเปล่า ดูอย่าลืมรางวัลนะครับ รางวัลพิเศษมีไหมครับ พี่พาวันนี้ไม่รู้ว่าเขาเอาตัวลิงมา กันด้วย
ดีแล้วน่ะ
พี่พาบอกดีแล้วขอเบาๆไว้ก่อนขึ้นเขา
รถแรงๆนะ แรงๆนะไม่ไหว
<laughs> ตอนนี้เข้าสู่เขตช่องเขาขาดแล้วนะครับ โอ้โหเหนื่อยเลยครับ ขาหมอบเล่นซะ ทัวริงลิ้นห้อยเลยครับ ตอนนี้ขาหมอบนำหน้าขึ้นไปเพื่อจะดันเนินขึ้นไปช่องเขาขาด ผมอยู่ท้ายสุดเลยวันนี้ หมดสภาพเลย <laughs> เจอทัวร์ซิ่งเข้าไป เน่าเลยครับเน่า <laughs> ตอนนี้อาโซยตีรามินทานำหายไปเป็น 50-60 เมตรแล้ว แต่กลุ่มหลังก็เกาะกลุ่มกันบังลมเพราะกระแสลมแรงมาก ไม่ต้องดันเนินนะครับ ดันลมครับ <laughs> ตอนนี้ผมก็ ใส่ความชันตามหลังรถพ่วงขึ้นมา รถพ่วงขนไก่ป่ะไม่แน่ใจเหม็นมากเหม็นขี้ไก่ นะครับ ก็ ชันน่าดูเหมือนกัน ตอนนี้ ขึ้นผ่านช่องเขาขาดมาด้วยเสียงหอบเป็นระยะระยะ <laughs> น้องเต้ก็ลงมาให้กำลังใจ โอ้โหเพื่อนๆดักเต็มเลยครับ ดักเต็มเลย สงสัย นึกว่าเรารีบเร่งไม่ละครับ ไปสบายสบาย ตอนนี้ถึง เนินสูงสุดของช่องเขาขาดแล้วครับ ทำไมไม่ไปกันล่ะครับ <laughs> ไม่ต้องห่วงครับ ผมขอปั่นไปถ่ายไปไม่รีบ โอ้โห นี่เห็นไหมครับ ทัวร์ซิ่งครับขนาดแท้ นี่เลยอาสวยเลยเดี๋ยวผมจะจัดการแก้มือกับอาสวยสักครั้งเนี่ย
จัดเลย
เล่น <laughs>
รออ
กินบุญรอบแรกครับเมื่อกี้ <laughs> ซัดมาเต็มแบบห่อเป็นระยะระยะ คราวนี้ก็ขอไหลแบบยาวๆกินบุญเป็นช่วงแรกก่อนนะครับ ไหลลงจาก ช่องเขาขาดอำเภอแก่งคอยสระบุรีเพื่อเข้าสู่เขตอำเภอวังม่วงที่ แยกไร่ประภัสราครับ แต่เดี๋ยวถึงแยกไร่ประภัสราจะต้องเลี้ยวขวาเพื่อขึ้นอุโมงค์ต้นไม้ปกติผมจะขึ้นฝั่งนู้นมานะครับฝั่งมวกเหล็กแต่วันนี้ขอย้อนจากฝั่งแก่งคอยบ้าง นะครับเอาละครับขอไหลยาวก่อนนะครับทีมงานไปหายกันหมดแล้ว ตอนนี้ดันเนินขึ้นมา ถึงจุดใกล้จุดสูงสุดของอุโมงค์ต้นไม้แล้วล่ะ ก็เสียงหอบก็มาเป็นระยะระยะตอนนี้น้องเต้ลงมารับเมื่อกี้ น้องเต้ซ้อมขาปั่นขึ้นลงขึ้นลง พายุทธ ขาเดียวก็ ลากแตก คนอ่อนซ้อมก็เป็นเช่นนี้แหละครับ จำไว้ <laughs> อย่าเลียนแบบ ใกล้ถึงแล้วนะครับอุโมงค์ต้นไม้ อีกนิดเดียว ตอนนี้ก็ถึงแล้วล่ะแต่ทีนี้ว่าจุดที่เขาจอดรอผมอยู่ก็เหลือประมาณสัก50 เมตร ครับรอสักครู่ ปรากฏว่านั่งรอกันพร้อมหน้าพร้อมตา เหงื่อออกเลยอ่ะ เหงื่อออกเลย โอ้โหเฮียวิทย์ไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้โห เฮียวิทย์บอกผมไม่ซ้อมไม่ซ้อมเนี่ยไม่ซ้อมนี่แหละตัวดีเลยเนี่ย โอ้โหนั่งรอผมกันจนเหงื่อแห้งหมดแล้ว โอ้โห นั่งรับลมเย็นกันหน้าสลอนเลยครับ
หนาวเลยอ่ะ
หนาวเลยโอ้โหหนาวเลยปลาสวยบอกหนาวเลย ปลาสวยกินอะไรครับ ไม่ใช่เบียร์เหรอครับ ปกติเบียร์ไม่ใช่เหรอครับ
ลืมเตรียมมา
โอ้โห
แค่ไปก่อน
รอบนี้หัวใจขึ้นไป153เลย ลมเย็นจริงๆครับอุโมงค์ต้นไม้วันนี้ เสือหนู
ครับ
ไม่ธรรมดานะคุณเนี่ยไหนแอนบอกไม่แข็งแข็งตอนจะเยี่ยวอย่างเดียวอย่างอื่นตอนอื่นไม่แข็งเลยแอนบอกผมมาเนี่ย
แข็งแข็งตลอด
แข็งตลอดนะ
เลย
แอนบอกจะฉวยโอกาสตอนพี่หนูจะไปเยี่ยวอะไรเพราะแข็งอยู่ช่วงเดียว
แกตื่นทั้งคืนอ่ะ
อะไร
ตื่นไปเยี่ยว
เยี่ยวไม่ตื่นไม่เอา
ตอนนี้ชาวคณะมาถึงอุโมงค์ต้นไม้กันเรียบร้อยหมดแล้วเขาถึงก่อนผมตั้งนานแล้วละครับ ผมเลยเพิ่งถึง <laughs> ก็จะไปต่อจุดต่อไปก็ไล่สินทวีไปหาอะไรเย็นๆทานกัน
บอกเลยผม
อาจจะเป็นชาเขียว อันนี้พี่พา โอ้โหวันนี้พี่พาแรงจริงเฮียวิทย์ไม่ธรรมดาครับ พ่อใหญ่ชวน น้องเต้ครับวันนี้ป๋าป๊อกไม่มาป๋าป๊อกโดนเมียจ้างไปอยู่กับกำนันสุเทพไปแล้วครับ <laughs> นายเชษฐ์ครับ หัวหน้าหนุ่มหนานเราอาจารย์หนูนะแก่งคอยใครอยากสัก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลายสวยๆต้องมาหาอาจารย์หนู
หกแถวครับหกแถว
ครับน้องอะไรแล้วนะน้อง
เอ็มครับ
เอ็มแหมจำไม่ได้อันนี้พี่ที่นี่นะครับครับ ครับ อ้าวป๋าโตอีกแล้ว มาไปส่งกำลังใจให้อาจารย์ป๊อกหน่อยไหมเป่าหน่อยเป่าหน่อย
สู้สู้
นี่
ครับผมนิวัฒน์ครับแก่งคอยครับยินดีรู้จักครับ
ครับพี่ที่นี่ครับผมกายวัดแก่งคอยครับน้องเอ
พี่อ่ะทักษิณออกไป
โอเค
อ่ะ
ทะเลาะกันหรอเนี่ย
วันนี้ เสือช้างเป็นตากล้องอยู่
ทำมาแล้วเอที่วิ่งมาเอ ภาพวิ่งปุ๊บไปเลยอ่ะทีเดียวเก็บหมด
เสือช้างบอกภาพนี้สวยมาก
ไอ้คนถ่ายอ่ะไอ้คนใครอ่ะ
ดูรถด้วยดูรถด้วยรถเยอะมากวันนี้
ลายอ่ะ แต่สายลายอ่ะง่ายดี ไอ้เช่ดูอ่ะไอ้เช่มีลาย เดี๋ยวลายหมดละลายจะหมดละ
<laughs> เดี๋ยว
ได้หมดขึ้นดอกเลย
ปุ๊บ ไหลลงกันไปแล้วครับจากอุโมงค์ต้นไม้ไปต่อที่ ไร่สินทวี มีเสือช้างอีกหนึ่งคน เลยครับ ไปเจอกันที่ไร่สินทวีสี่แยกตรงมวกเหล็กครับ ไหลลงกันไปแล้วครับจากอุโมงค์ต้นไม้ไปต่อที่ ไร่สินทวี มีเสือช้างอีกหนึ่งคน เลยครับ ไปเจอกันที่ไร่สินทวีสี่แยกตรงมวกเหล็กครับ ช่วงนี้ลงยาวๆยาวจริงๆครับ หลังจากผ่านไร่ของ ร้านรูทอะไรสักอย่างเมื่อกี้เนี่ย ก็จะลงยาวๆเลย ขอผ่านลงก่อนนะครับ ขณะนี้เสือช้างได้นำทัพกลับมา เป็นเส้นทางใหม่ เส้นทางเป็นวงกลมที่จะไปเจอกับช่องเขาขาดนะครับ เมื่อกี้ก็ลงเนินยาวๆเสียโอกาสในการถ่ายภาพไปมากเพราะว่าผมตกหลังเยอะถ้าแวะถ่าย แต่ตอนนี้ หลังจากทางลาดยางเสร็จกลายเป็น ทางถนนคอนกรีดแล้ว ฮะ เดี๋ยวจะไปเจอกับไอ้ทางแยกที่ตรงก่อนขึ้นช่องเขาขาดเพื่อจะเลี้ยวซ้ายอีกทีไปแก่งคอย สระบุรี โอ้โห แรงจริงๆหนกหนาน แวะถ่ายรูปช็อตสองช็อตนี่หลุดเป็น 2-3 กิโลเลย ไหลกัน ดิ่งกันแบบ50 up ไล่เหนื่อยเลยครับ ทัวลิงไล่ทัวซิ่งเหนื่อยจริงๆ จุดนี้คือช่องเขาขาดที่เราดันขึ้นมาในช่วงเช้าดันมาจากด้านแก่งคอย ซึ่งตอนนี้เราจะไหลลงกลับเมื่อกี้เราก็ดันขึ้นมาจากฝั่งวังม่วงนะฮะที่มาจากน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเสร็จแล้วเรามาทางลัดอีกเส้นทางหนึ่งไม่ผ่านอุโมงค์ต้นไม้แต่จะมาโผล่ทางที่จะขึ้น ช่องเขาขาดซึ่งจะลงไปที่แก่งคอย พอมาถึงนี้ปุ๊บก็ดันเนินประมาณสัก5 กิโลก็มาถึงบนช่องเขาขาด ช่องเขาขาดนี่จะได้ยินเสียงรถเร่งเครื่องขึ้นเขาเป็นระยะระยะ นะครับ อันนี้คือจุดสูงสุดของช่องเขาขาด ตอนนี้ทีมงานก็ไหลกันไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมขอไหลตามแล้วกัน เดี๋ยวไปเจออีกทีที่แก่งคอย เหลืออีกประมาณระยะทางก็ประมาณสัก10ปลายครับ10ปลาย10 กิโลปลาย ครับ โอเค ส่วนด้านข้างนี้ก็คือวิวสวยระหว่างทางปั่นครับ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ลม เย็นนิดนิดช่วงบ่ายนี่ไม่ถึงกับร้อน เสื้อไม่เปียกแล้วครับปั่นตอนนี้เสื้อไม่เปียก วิวสวยดีวิวสวยดี ก็ร่มรื่นเป็นระยะนะฮะมีแดดบ้าง มีต้นไม้บางบ้าง ก็ โอเคเลยครับเส้นนี้ซ้อมปั่น touring หรือว่าจะมาฝึกดันเนินสำหรับคนมือใหม่อ่ะ ถือว่าโอเคเลยระยะทาง สัก80ไม่เกิน90เป็นวงกลม เป็นวงกลมช่วงที่หลังจาก ช่องเขาขาดแล้วเราจะไปเป็นวงกลมแล้วกลับมาตรงช่องเขาขาด มาเข้าแก่งคอยอีก10กว่าโล10ปลายๆก็ถือว่าโอเคเลยครับ เดี๋ยวคงจะจัดให้ น้องๆเพื่อนๆมาร่วมกันสักครั้ง นะครับ และแล้วผมก็มาถึงเขตอำเภอตัวเมืองของ เทศบาลแก่งคอยละ วันนี้แม่น้ำป่าสักค่อนข้างจะมีน้ำน้อยนะครับ นี่ผมอยู่บนสะพาน ข้ามแม่น้ำป่าสัก ตรงช่วง เมื่อกี้ผมใช้ ความเร็วคือปล่อยลงอย่างเดียวจากช่องเขาขาดนี่ ประมาณ56หรือ57ประมาณเนี้ย50ปลายๆอ่ะครับ ลงอย่างเดียวคือไม่ได้เติมลงมาเลยนะครับ คือปล่อยไหลจากจุดที่ถ่ายวิดีโอจุดเมื่อกี้ ความชันก็เอาเรื่องเลยครับ แต่ก็ลงยาวดีครับ ตอนนี้ก็ยังลงอยู่ แต่ตอนนี้จะเหลือประมาณสัก30ปลายเหลือ40แล้วเมื่อกี้มัน50กว่าครับปล่อยเฉยๆนะครับ ปล่อยลงมาไหลลงมาไม่เติมด้วยจานหน้าสามไม่เติมเฟืองหลังเล็กไม่เติมเลย ปล่อยอย่างเดียวลองเช็ค speed ของความเร็วที่ลงมา ตอนนี้ก็ถึงพื้นราบแล้วครับ แต่ขากลับก็ยังดีหน่อยที่ เราไม่ต้านลมแล้วล่ะ ก็ ดีอาจจะถึงที่หมายเร็วขึ้นนะครับ ระยะทางตอนนี้ก็ปั่นมาร่วม70ละ70น่าจะถึงแก่งคอยก็80ปลายหรือไม่เกินไม่น่าจะเกิน90นะครับ ฟังเสียงรถดันขึ้นเนินมา ช่วงช่องเขาขาด ดันขึ้นมาแล้ว ดันขึ้นมาโอ้โหรถใหญ่หนึ่งคันตามด้วยรถเล็กอีกเพียบเลย เดี๋ยวเราจะไหลลงช่องเขาขาดแล้วนะครับ เมื่อกี้ ปั่นขึ้นมาไม่มีโอกาสถ่ายวิดีโอเลยคนถ่าย ไล่แบบโอ้โห37 38ขี่กันได้ไงทางเขา
มีอีกผมมีเยอะ
ไหนไหนป๋าสวยบอกอะไรมีเยอะครับ <laughs> เดี๋ยว ป๋าสวยมีอะไรเยอะครับ
นี่
อ้าว ตายแล้ว
ตายแล้ว
ป๋านี่มันยาดมคนแก่นี่เอ้า
อย่าดม
ยาดมคนแก่ป๋า
สุดยอดสุดยอด
โอ้โหเดี๋ยวไปเจอที่แก่งคอยหน่อยนะ
โอ้ย
โอ้โหแก่งคอยอะไรนะ น้องคอยอยู่ที่แก่ง
น้องคอย
โอ้โห
แข่ง
<laughs> เดี๋ยวเจอกันแน่คืนนี้เปิดห้องแล้วนะครับ VIP
ไป
เอาละครับไปเลยพี่พาไปก่อนเลย ตามด้วยป๋าสวยเดี๋ยวผมอยู่ท้ายผมถ่ายรูปไปเรื่อยๆเมื่อกี้ไม่รู้อะไรถูกรถชนตายนกอะไรไม่รู้สี
นกกระจอก
นกอะไรนะ โหตัวมันใหญ่มากนะ อ๋อ เอาละลงกันไปละเดี๋ยวผมลงตามเข้าทางแยกแล้วครับ เข้าทางแยกไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ลงมาก็พบกับเส้นทางสวยเลยครับ หลังจากลงเขามา โอ้โหกำลังลมกำลังลม ลมแรงมากๆไม่ได้เดินดันเหนือ ไม่ได้ดันเนินอย่างเดียว ดันลม โอ้โห ตอนนี้ ไหลลงมาจากอุโมงค์ไม่ใช่ครับเป็นช่องเขาขาดครับ เพื่อจะเข้าอำเภอวังม่วง นะครับตอนนี้ก็ลงอีกชุดหนึ่งนะครับแต่วิวค่อนข้างจะสวยแล้วก็อากาศเย็นเป็นใจแต่ลมแรงก็คืออุปสรรคเหมือนกัน ขอบคุณน้องเต้ลงไปรับเมื่อกี้ ไปดูว่าปายุทธไหวไหม ทุกคนก็ ถึงข้างบนช่องเขาขาดกันแล้ว เตรียมตัวลงด้านล่างไปสู่สามแยก เลี้ยวซ้ายก็ไปไร่ประภัสรา เลี้ยวขวาก็อุโมงค์ต้นไม้ครับ อันนี้ก็ไหลลงยาว ก่อนจะไปดันเนินอีกทีที่ อุโมงค์ต้นไม้